ละครสั้น FC เรื่องผียายแก่ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไอ อ้าวตื่นมา พี่ไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวไปหาพี่ดีกว่า มาถึงแล้ว พี่ทำไมมันเล่นก่อนหนูอ่ะ ฮะทำไมมันเล่นก่อนหนู อ๋อ ก็พี่มาเล่นก่อนหนูไง หนูไม่ตื่นสักทีอ่ะ อ๋อ นั่นเหรอ ใช่ เดี๋ยวพี่ไปเล่นต่อก่อนนะ เออ เดี๋ยวหนูตามไป ลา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  ตามจับพี่ได้สิ หนูกำลังวิ่งอยู่สิ จับพี่ได้ เอ้ยเดี๋ยวหนูไปจับพี่แหละ มา ไม่เล่นแหละไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่า โยเย้ เล่นอันนี้ไหม เล่นก็ได้ค่ะพี่ มาขึ้นกัน อ้าวขึ้นทางไหนวะ ขึ้นบ่ได้ นี่ อ้าวจะมืดแล้วเหรอ เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ จะตามไปด้วยไหม ไม่หรอกเดี๋ยวหนูเล่นสักแป๊บนึงก่อนนะ เดี๋ยวหนูตามไป โอเคโอเค พี่ไปก่อนนะ โอเค เฮ้ย อ้าวจะค่ำแล้วเหรอ กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า ไม่กลับดีกว่า ไม่เป็นไรหรอก นั่งชมวิวอยู่ตรงนี้ดีกว่า ลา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  ลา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  ฮะเสียงอะไรอ่ะ มาจากทางไหน ฮะ ช่วยหนูด้วย จะไปไหนเหรอหนู รอยายด้วยสิ ไปไหนแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่า เจอผี เจอผี อ้ายกลับบ้านดีกว่า ไปนอนดีกว่า เอาพี่ทำไมไปนอนกุมพุงอยู่ตรงนี้ พี่เจอผียายแก่หนูก็เจอเหมือนกัน นอนดีกว่าเอานอนไม่ได้ นอนตรงไหน พี่ ให้หนูนอนด้วยสิ ก็นอนสิ นอนดีกว่า เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยเจอผีอ่ะ พี่ไม่ไปไหน พี่ไม่ไปเล่นแล้วหนูต้องไปแจ้งตำรวจ เฮ้ย
จังอยู่ดอก
หนู นี่มันเป็นสถานีตำรวจนะ อย่าเข้าไปนะ หนู พี่เตือนไว้นะ หนูมาแกล้งตำรวจค่ะพี่ มาแจ้งทำไมเหรอหนู หนูไปเจออะไรมา หนูเจอผีอะพี่ เอ้า ตำรวจมันจะฆ่าผีได้เหรอ ตำรวจไม่ใช่ผีนะ หนู เอ้า เราโง่อีกแล้ว ไปถามโรงพยาบาลดีกว่า คุณหมอคะ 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 อ้าวหนู เป็นอะไรเหรอ เป็นไข้เหรอ หรือเป็นอะไร ทำไมมาโรงพยาบาล หรือขาหักเหรอ ไม่ค่ะหมอ หนูเจอผีอ่ะ ผียายแก่ อ้าว แล้วทำไมมันบอกหมอ ทำไมไม่ไปบอกพ่อแม่ หนูไม่มีพ่อแม่ พ่อแม่หนูตายไปแล้ว อ๋อเหรอ หมอไม่ใช่ผีนะ แล้วหมอจะไปฆ่ามันยังไงอะ หมอไม่ใช่หมอผี โง่อีกแล้ว งั้นกูไม่ถามแม่งแล้ว โอ๊ย ไปดีกว่า ไปไหนแล้วหนูขาหักเหรอ ทำไมวิ่งเร็วไม่ได้อาจจะขาหัก อีหมอนี่มันโง่มากจังเลยอ่ะ เดี๋ยวกระโดดตบแม่งตายเลย ลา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  ลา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  ลาลาลา สำหรับเรื่องผีสามก็จบไปแล้วนะ เดี๋ยวรอรับชมตอนต่อไปนะ นี่ไงผีตัวละครของเรา สวัสดีนะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน ดิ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 บ๊ายบาย ผียายแก่มันอยู่นี่เหรอ มันจบแล้ว อ๋อ โง่อีกแล้ว โอ้ยน้องเรานี่มันโง่จริงๆ ไปก่อนนะคะทุกคน ดึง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 